งวดนี้
อ่ะงวดนี้ก็ซึ่ง มาตามกันเลขมีที่มา
นะยืมนะ
ฟันธงวะ
ฟันธงฟันธง
ฟันธงพร้อม ครับผม
แต่ว่าบนเนี่ยนี่งวดอาจจะเขาทั้งบนทั้งล่าง
ครับ
ฟังเอาเด้อครับพี่น้อง FC
เอามาติดตามครับผม
นี่มีที่มา
มักต้องประกายนะ
ยังดี
สีแล้วมันดี
ว่าจะเอาขึ้นรถมานั่งอยู่ดิบ่ได้เอาขึ้นมา
นี่แม่ตะเคียนก็บ่ได้เอา
นะ
อืม เอาลุยเลยบ่เดี๋ยวนี้
ครับ
ครับลุยเลย
ลุยเลย เพื่อบ่เป็นการเสีย นาฬิกา
เอ้ยเอาได้มา
บนล่างคือเก่ามาประจำหรือบนอย่างเดียว
บน
บนอย่างเดียว พี่น้องซี่ครับผม เลขมีที่มา บนเด้อพี่น้องซี่ครับผมหมดที่เดียวอ่ะการรับทานว่าเป็นยังพี่น้องกัน คร่าวๆเข้าไปเบิ่งคลิปย้อนหลังกันได้พี่น้องซี่ครับผม อ่ะแต่มีคลิปให้หลักฐานกันอยู่พี่น้องเนาะ งวดนี้7 7 กับ 9อ่ะพี่น้องที่ครับผม เด่นที่7พี่น้องที่ อ่ะเด่นที่7นะครับ
ลืมเปิด ครับเลขที่เลขมีที่มาเนาะครับเนาะบนงวดนี้เสนอมา7 กับ 9ครับเมื่อผมจับคู่
จับคู่อ่ะพี่น้องที่ครับผม 7 1 7 2ครับผม 91 92และ93พี่น้องซี่ครับผม
งามนี่เลขวันนี้
ครับผมงามอยู่ครับผม
เน้นให้ที่ ติด7
เน้นที่7ครับผม
งาม
เน้นที่7ด้วยพี่น้อง เพราะว่าเด่น 7ต้องเน้นที่7กันครับผม
ครับ แต่ว่าเก่านี่ก็งาม
ครับผม
มักเก่าเนาะครับเนาะ
หรือ FC ท่านใดว่าชอบที่พ่อแต้มจับให้ กะหาตัวเด็ดตัวดีมาจับใส่น้องพ่อแต้มเนาะ
เอาไปหุ่นเลย เนี่ย
ในใจของ FC
เอาใช้โลโก้
ถ้ามักในพ่อแต้มกะ เอากะตาม FC ที่สบายใจกันแล้วกันพี่น้องที่กับผม ใส่โลโก้กันเด้อ
ขวดปิดแล้วเบาแล้ว
เอาครับพี่น้องพี่ครับผม แคปหน้าจอไว้ทีมงานเวลามาอ่านให้ฟังในบัตร คือเงียบแต่
อ่านไว้อ่าน
นอน นอนอย่างสบาย เอาพี่น้องที่ครับผมแคปหน้าจอไว้ วันที่16งวดวันที่16มีนาคม2566เด้อพี่น้องที่ครับผม เลขมีที่มานะครับผมมีที่มาจากไสพี่น้องว่าต้องสงสัยพี่น้อง จัดกันโดยพี่น้องอ่ะคือบนให้วิ่ง7กับ9เด่นที่7กันนะครับจับคู่กันมี71 72 73ถ้าเก่ามากกันมี91 92 93พี่น้องที่ครับผม เน้นที่71 72และ73พี่น้องที่ครับผมแคปหน้าจอไว้นะครับผมชอบก็เอาบ่ชอบก็ผ่าน นะครับพอเตรียมให้แนวทาง กันเท่านั้นนะพี่น้องที่ครับผมดูไว้เป็นแนวทาง กับเลขครับมีที่มาเอาเลขมีที่มาพี่น้องที่ครับผม
แต่ว่าเลขวันนี้งามนี่เลขเขามันเข่าแม่ก็เลขไปนะ
พอมันรับ ครับผม ครับเลขสวยงามเนาะ
เข้ากับตัวใดบ่แท้
ฮ โอ้นี่หลักหน่วยบนคนนี้นี่
ครับผมโอ้เอาเบิ้งสูตรมาจับชนกันพี่น้องที่ครับ
เห็นบ่
หลักหน่วย
ผม
1กับ2กัน1กับ2มากัน1772โอ้7172มันบ่
ครับ 7172ครับผม
9192มันบ่ เนี่ย
ครับผม แสดงว่า93กับ73เป็นตัวรอง
เป็นตัวรอง
ครับผม
ครับ พี่น้องเบิ้งสูตรมาจับใส่
เนี่ย อันนี้มันเรียกทีมงานส่งด่วนจากกรุงเทพ
โอ้ทีมงานส่งด่วนจากกรุงเทพ
ครับผมโอ้ ส่งด่วนจากกรุงเทพเป็นพ่อแต้ม
แมน
เอาบัดนี้ที่ถามความรู้สึกของพ่อแต้ม ขาดส่งมาด่วนๆงวดที่แล้วเป็นไงพ่อแต้ม
ว่าที่เราจำบ่ได้เนี่ยมัน
จำบ่ได้เอาบ่เป็นหยังพี่น้องงวดนี้พ่อแต้ม มั่นใจหลายปานใดที่เลขที่ส่งมาในงวดนี้
ส่งมานี่มันมาเข้ากับเลขพ่อแต้มไหม
โอ้มันเข้ามันชนกัน
เลขพ่อแต้มมันได้6กับ7แม่นบ่
ครับผม
6 กับ 7
6กับ7มันจะมาส้น7อยู่นี่
โอ้มาชนที่7
ถึงเอาลงเนี่ยถ้าท่านก็บ่เอาลง
ก็ได้เอาเป็นเลขเด่น 7ครับผม
แม่นครับ มันมาส้นกัน
ครับผม งวดนี้ อาจจะไม่ลุ้นกันเนาะพ่อแต้มเนาะ
แม่น แม่นไม่รุน
เลขไทยรางวัลที่ 1 FC ไปหยิบไว้แล้วพี่น้องอาจจะโชคดี6ล้านแตก
ครับ
หรือ12ล้านแตกกัน
ครับ
อ่ะมาแคปหน้าจอไว้อีกรอบหนึ่งพี่น้องที่ครับผม กับแนวทางกันเด้อพี่น้องดูไว้เป็นแนวทางกันนะครับ นี่ครับผม แคปหน้าจอเสร็จสับเรียบร้อยแล้ว
ครับเอา FC ทุกท่านแคปหน้าจอนะครับ
จ้ะ กดไลค์กดแชร์ให้น้ำด้วยครับเด้อเอาหมุนซ้ายหมุนขวาพี่น้อง
มันหลายซอง
เด้อพี่น้อง FC ครับผมฝากพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับเนาะครับแคปหน้าจอไว้ครับผมครับ เด็ก
เอาครับ FC พ่อใจดี
งวดผู้ใด งวดนี้
แคปหน้าจอไว้นะครับเด้อแคปหน้าจอไว้เพื่อเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งครับผม
กินดีกว่ากาแฟจ้องก็ได้
เลขมีที่มาครับผมงวด วันที่ 16 มีนา 2566 ครับผม เลขบนเด่น7 พี่น้องร่องเก่าพี่น้อง
ก็ได้ไปซื้อน้ำให้นะ นี่ไป
เลขจับคู่ก็มี 71 72
นั่น
ได้น้ำปั่นมันออกใกล้จะเบิดครับ
73 พี่น้อง
ต่อกันบ่
เลข
ต้องการน้ำเนาะ
ตัวร่องเลขเก้าครับผม91 92 93พี่น้อง มักกะจัดขัดกะพานเด้อพี่น้องเด้อ
ว่านี่คล้องน้อยๆอยู่ คล้องน้อยๆประมาณ
เอา FC แคปหน้าจอไว้แคปหน้าจอไว้แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้พ่อใจดีเพื่อเป็นกำลังแรงใจนะเด้อพี่น้องเด้อ
500 100 เมตร มันต่อสามมาวันนี้สูบไปมันเน่า เรียกสูบเขา ปลากระดี มันกระดีขาวที่ทอดเยอะแบบนี้
เอาพี่น้องเอ้ย
มันเป็นขามที่ทอดมันก็เน่าเนาะ
แคปหน้าจอไว้แล้วก็ขอให้พี่น้องโชคดีมีชัยร่ำรวยถูกหวย
ไม่
ไปพร้อมๆกัน
ไปแล้วเนาะบ่กินสิไปเลียใส่
เบิดสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ พ่อใจดีก็มีแนวทางมาฝากพี่ตอนน้อง
กินสิไปกินข้าวบ้านพุ่นล่ะ
คลิปนี้ ขอให้พี่น้องโชคดีมีชัยร่ำรวยสุผู้สุคน
มื้อเช้านี่ มื้อเช้านี่กินทอดไข่ยามมื้อแลงกินัไข่ทอดเนาะ
สวัสดีคร บ